너 때문에 자꾸만 내 가슴이 너 때문에 자꾸만 내 몸이 네가 날 볼 때마다 네 생각할 때마다 너 때문에 자꾸만 내 가슴이
ไม่เคยลองใช้เลยค่ะ
บีบีแบบตลับก็แปลกดีนะคะ
I can't breathe. I can't breathe. Boy, you look so fine. 어쩜 너무 멋져. 안 보는 척 해보지만 자꾸만 눈을 맞춰. 난 이런 적이 없는데 너에게 빠졌어. 네 생각만 하고 있어. 날 구해줘. 짝사랑은 난 하기 싫은데 말을 해볼까?
ค่ะหลังจากใช้ บี บี ตัวนี้ปุ้ยรู้สึกมันแบบดีมาก ช่วยปกปิดรูขุมขน แล้วก็รอยฝ้ากระ แล้วก็แพนด้าใต้ตา สะดวกแล้วก็รวดเร็วมาก คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย คือแบบเป๊ะ เป๊ะทุกอย่าง
มันไม่ทำให้หน้ามัน แต่ว่ามันทำให้เราดูแบบชุ่มชื้น ก็เลยรู้สึกว่าเออชอบ บี บี ตัวนี้
ที่ประทับใจคือมันมันคุมมันได้ดีกว่าตัวรองพื้นที่ที่เคลมว่ามันคุมมันดี พอเราคุมมันปุ๊บเนี่ยเวลาที่มันหน้าเยิ้มหน้ามันยังผ่องอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าเออ บี บี ตัวเนี้ยมันมันทำมาเหมาะกับผิวคนไทยแล้วจริงๆ
ชอบ บี บี ตัวนี้ก็คือว่ามันป้องกันเหงื่อให้ความชุ่มชื้น ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าแบบตอบโจทย์ของแบงค์ได้เลยค่ะ
งานเดียเป็นงานเต้นใช่ปะก็แบบเหงื่อออกเยอะๆเงี้ย แล้วเต้นกลางแดดอะคิดดูดิโอ้โหแบบ หน้าแบบไม่ไหวแล้ว แต่ตัวเนี้ยเอาอยู่
พอเปิดฝาออกมานะกลิ่นหอมแล้วก็ทาที่แก้มจะทำให้รู้สึกชุ่มชื่นแล้วก็หอมสดใสชุ่มชื่นเย็นสบายดีมากเลยอ่ะเป็น บี บี ที่ตามหามานานมากถูกใจใช่เลยค่ะ
너 때문에 자꾸만 내 가슴이 너 때문에 자꾸만 내 몸이 네가 날 볼 때마다 네 생각할 때마다 너 때문에 자꾸만 내 가슴이 No, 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 I can't breathe.
ตลับที่สองเหรอ โอ้ยไม่ต้องถาม ไม่พลาดจะพูดเลย
รักมากด้วยไม่เคยคิดนอกใจ
ต้องซื้อต่อแน่นอนอันนี้เป็น must have item ของปุ้ยเลย แล้วก็เป็น บี บี ลูกรักตัวใหม่ รักมาก เจ๋งสุดๆค่ะ
I can't breathe. I can't breathe. I can't breathe. No, no.